สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม miZoRu นะครับในโหมดทัวร์นาเมนต์วันนี้เราก็จะมาพาน้องโดมินิไปไต่ทัวร์นาเมนต์กันว่าจะได้ไปถึงบัลลังก์แห่งแชมเปี้ยนรอบชิงชนะเลิศหรือไม่นะครับผมสำหรับเซตจี้เครื่องรางที่เราจะเอาไปเล่นในตานี้นะครับผมเป็นแผนที่หัตถ์เทพนะครับซึ่งหัตถ์เทพเนี่ยไม่มีสกายแลนด์เนาะเพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถใช้ความสามารถที่เกี่ยวกับสกายแลนด์ได้เลยนะครับผมเรามาดูจี้เครื่องรางที่เราจะใช้กับโดมินิของเรากันเนาะโดมินินะครับผมเอ่อคร่าวๆเนี่ยมีสภาพอากาศพายุฝนฟ้าคะนองนะครับผมยกเลิกเรียกยกเลิกใจโลนะครับเลือกเดินเนาะแล้วก็อัญเชิญวิญญาณหน่วยสอดแนมนะครับผมส่วน costume ของน้องนะก็จะเป็นเอ่ม เลือกสร้างแลนด์มาร์คและเดินนะครับผมแล้วก็ลบเอฟเฟกต์สิ่งติดตั้งนะครับเอฟเฟกต์พื้นที่เนาะแล้วก็สิ่งอัญเชิญนะครับในช่วงลูกเต๋าเนาะเวลาทอยลูกเต๋านะครับแล้วก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาณาเขตซุ่มโจมตีอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าในแผนที่นี้ไม่มีสกายแลนด์จี้เครื่องรางที่เราใช้นะครับผมชูริเคนปิดผนึกเนาะเอาไว้เรียกฝ่ายตรงข้ามนะครับในการโจมตีเนาะก็ไม่รู้จะใส่จี้อะไรเหมือนกันก็เอิมใส่จี้ชูริเคนแล้วกันเนาะเอาไว้กันฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนย้ายโดยการปิดผนึกเขาได้ด้วยนะครับแล้วจี้เครื่องรางต่อมานะครับอุปกรณ์เขียนแบบปลาหมึก hyper shield เนาะอันนี้ก็จะมีความสามารถในการชาร์จ super shield แล้วก็สร้างแลนด์มาร์คในตัวนะครับผมแล้วก็มีขังกรงด้วยนะครับถ้าตกพื้นที่ตัวเองก็จะขังกรงพื้นที่เอ้ยฝ่ายตรงข้ามในแถวนะครับจี้ต่อมาเนาะด้วยแผนที่นี้นะครับผมไม่มีสกายแลนด์ดังนั้นนะเราก็สามารถที่จะเอ่มเหาะเหินเดินอากาศได้ใช่ไหมเออสร้างแลนด์มาร์คและเคลื่อนย้ายนะครับ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยตก ที่แลนด์มาร์คเราก็จะกักขังฟองสบู่ด้วยนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สลายการนั่งฟ้า จี้สุดท้ายนะผมเป็นรัตติกรแห่งมายาเนาะก็อัญเชิญรัตติกรแห่งมายาหัวมุมพื้นที่พิเศษนะครับผมป้องกันบังคับย้ายดักจับสองครั้งเนาะแล้วก็ทอยเงินทอยเต่าได้เงินเดือนนะครับผมก็สำหรับโดมินีนะครับผมก็จะเปิดสาธารณะไว้ก็แล้วกันนะครับ อืม เรามาดูกันในเกมดีกว่านะครับผมสำหรับโดมินิในรอบแปดคนสุดท้าย ยินดีต้อนรับสู่รอบแปดคนสุดท้ายนะครับเราก็มาเจอกับหุ่นตัวละคร เอ่มหิมะ <laughs> จะบอกว่าตัวละครประจำเดือนซะแล้วนะครับแต่น้องหุ่นเป็นตัวละครคริสต์มาสเนาะถ้าจำไม่ผิด เอามาดูกันครับผมว่าเราจะ วันเทนคิวไปเลยไหม ฮะ ชึบจะเล่นยังไงหนอเราน่าจะโอ้ไม่ได้ครับผมวันเทนคิวไม่ได้แน่นอนเนาะ นี่สไลด์มาแล้วเคลื่อนย้ายนะครับผมเขาไม่มี จี้ในการ เราจะทำอะไรดีเนี่ย <laughs> คือเขาไม่มีจี้ในการเอิ่มส่งไปเกาะร้างเราเลยใช้จี้นี้ได้อย่างสะดวก จริงๆเราไม่มีจี้จะใส่ แต่จริงๆเนี่ยเราควรใส่เป็นจี้เอิ่ม sniper นะครับ ที่ ที่เอาไว้เลือกเดินไปหัวมุมอ่ะ อืม จะเหมาะกว่า แต่เราไม่มีนะครับ เออ คือตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรนะ ตอนนี้ทุกคนได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหมนะครับผม เราทอยเบิ้ลกี่ครั้งแล้วหนา อ่า ขโมยสภาพอากาศ เรา บอกว่าน้องมีสภาพอากาศหิมะได้อย่างไร <laughs> ไม่ได้ดูเลยนะเรานะ ตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่ในสภาวะที่มองอะไรไม่เห็นเป็นที่เรียบร้อย ทอยสิบเอ็ดนะครับผม ตอนนี้เราไม่รู้เลยนะครับ ได้แต่รออย่างเดียว ตั้งแมงกะพรุนไว้ตรงนี้นะ ไม่ใช่แมงกะพรุนหรอก เขามียกเลิกการเรียกด้วยนะตอนนี้ มาดูกันว่าเขาจะเอิ่มชนะเราได้หรือไม่เนาะ อย่างที่บอกนะ ไม่มีสกายแลนด์ดังนั้นเนี่ย ดังนั้นเนี่ยจะใช้เอิ่ม อาณาเขตไม่ได้เลยนะครับผม ก็จะอืมในพื้นที่เนี่ยไม่ไม่จะไม่จะไม่ครอบครองอาณาเขตไม่ได้อะซึ่งเขาก็จะทำอะไรในแถวของเราได้นั่นเองเนาะ อืม ซึ่งตอนนี้นะครับฝ่ายตรงข้าม auto ไปแล้วในรอบแปดคนสุดท้ายนี้นะครับ ใครจะได้เข้ารอบสี่คนสุดท้ายต่อไป จังหวะนี้ครับหุ่นโดนไปแล้วนะครับผมโดนวิญญาณหน่วยสอดแนมเรียกมาอย่างแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดของสีแดงนะครับของเรานี่แหละเนาะ จากนั้นนะ เริ่ม turn ที่สองนะครับ ตาเราแล้วอ่าเราก็เลือกเดินมาตรงนี้อ่าแต่ติดหน่วยสอดแนมซึ่งไม่ได้ เอ่มดูเลยใช่ไหมใช่ไม่ได้ดู ทอยสองไปเพื่อเรียกหน่วยสอดแนมอีกครั้ง ชืบขโมยสภาพอากาศเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นเอฟเฟกต์สภาพอากาศเราเนี่ยก็จะใช้กับฝ่ายตรงข้ามไม่ได้เลย ชวบเย่ชนะแล้ว ผ่านรอบแปดคนสุดท้ายเรียบร้อยแล้วต่อไปไปดูรอบสี่คนสุดท้ายกัน เข้าสู่รอบสี่คนสุดท้ายกับตัวละครประจำเดือนนะครับ ก็มาดูกันว่าเราจะได้ชิงชัยเป็นแชมป์หรือไม่ได้เล่นเป็นคนที่สองนะครับ กับสภาพอากาศที่บล็อกสภาพอากาศนะ เพราะดังเพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถใช้สภาพอากาศของเราได้นะครับผม สภาพอากาศที่ไม่สามารถป้องกันอัญเชิญเคลื่อนย้าย ไม่สามารถใช้เออไม่สามารถยกเลิกใช้ skill debuff นะครับผมยกเลิกใช้ skill debuff ไม่คงมาไม่สามารถอะไร ก็คือจะไม่สามารถป้องกันอัญเชิญเคลื่อนย้าย ยกเลิกการใช้ skill debuff แล้วก็ยกเลิกการใช้เอฟเฟกต์พื้นที่เนี่ย จะใช้ไม่ได้หมดเลยนะ ตาเราแล้วเหรอ เร็วจัง อ่ะทอยหกนะครับพอทอยหก การไม่มีสภาพอากาศแบบนี้ อ่าเขายกเลิกเรานี่เองอ่ะสร้างแลนด์มาร์คครับผมตอนนี้ แล้วก็โดนน้ำแข็งไปด้วย แย่แล้วจังหวะนี้นะ โดมินิจะต่อต้านเทพคนนี้ได้อย่างไร เรามาตรงนี้ก่อนดีกว่า สร้างแลนด์มาร์คหน่อยไหมอะ เออสร้างแลนด์มาร์คแล้วทำอะไรได้มั่ง ทำอะไรไม่ได้เลย เอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว เกิดเรื่องใหญ่แล้วตอนนี้นะครับผม ชัวบไม่ได้ติดโล่หมดเลย เอาโล่กันเอากันไว้ก่อนอ่ะ อ่ะ เขามีโล่นะโล่หนึ่งขั้น โจมตียากนะการที่เริ่ม turn ทำอะไรไม่ได้ <laughs> เราบอกเริ่ม turn เรา เอ้ยเขาลบหมดเลยเหรอ โดนดาบแสงจันทร์ไปทีหนึ่งครับตอนนี้จังหวะนี้ เราถูกโจมตีเป็นที่เรียบร้อยนะ เราจะแพ้รอบสี่คนสุดท้ายนี้แหละ อ่ารอบสี่คนสุดท้ายไปไม่ถึงฝั่งนะครับ หวนคืนสู่จุดเริ่มต้นนะครับ ในรอบแปดคนสุดท้ายนี้ เราจะได้เข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศเมื่อไหร่ <laughs> อ่ะมาดูตัวละครฝ่ายตรงข้ามนะครับผมก็มีกันวิกเนาะเราอย่าไป victory เขาเลยนะครับ มีลูกเต๋า skill ด้วยนะ มาเจอสภาพอากาศที่เพิ่มค่าผ่านทางนะครับผมเป็นสภาพอากาศหิมะเนาะอันนี้ในตัวละครเนี้ยเขาก็จะมีเอฟเฟกต์ทอร์นาโดนะครับเขาจะ victory เราหรือเปล่าเนี่ยวิกไม่ได้หรอกติดทอร์นาโดตัวเองเออ ใครจะเอาตัวละครตัวนี้มา victory ได้ก็ยากหน่อยนะเพราะว่าติดทอร์นาโดนะครับผมตอนนี้การเคลื่อนย้ายของเขาหมดแล้วนะครับสามครั้ง ซาเลมาแล้วเดินจะออกหรือไม่ ออกครับผมเราลงทอร์นาโดเข้าไปเลย ไม่กลัวนะครับมีโล่ ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมเราก็จะลบทั้งหมดออกไปด้วย skill กวาดล้างของเรานะครับ นี่โดมินิลบหมด แต่ skill ไม่ออก ลบหมดแต่ skill ไม่ออก รัตติกรไม่ออกนะครับ อ่ะออกแล้วมา ออกแล้วมันออกแล้ว อ่าเบิ้ลไม่ได้ ชวับ ขังกงเรียกไม่รู้เอาขังกงมาทำไมเนี่ย คอมโบอยู่แหละมั้งเนาะอืม อ่ะดักข้างหน้าเลย อ่ะเรียกเขามาอีกรอบนะครับ การไม่มีสกายแลนด์เนี่ยโดมินิลำบากจริงๆนะครับเราอาจจะต้องไปเล่นแผนที่ที่มีสกายแลนด์ก็เป็นได้ รอบสี่คนสุดท้าย มาเจอ ไดอาอีกแล้ว ไดอาที่บล็อกสภาพอากาศ ด้วยสภาพอากาศของนาง ทำให้เรา ทำอะไรไม่ได้เลย ฮึมเจอดาบแสงจันทร์ของนางอีกที เอฟเฟกต์พื้นที่น้ำแข็งด้วย ฉันจะทำอย่างไรนะครับ โลต้องสร้างเยอะๆหน่อยอะ แต่ว่าโล่เขาก็เยอะเหมือนกันเราจะ <laughs> เอาโล่เขาออกมาจากไหนนะ เขามีโล่เป็น hyper shield นะโล่สามขั้น แต่ว่าเนี่ยเขาก็มีเคลื่อนย้ายการเคลื่อนย้ายเริ่ม turn นะครับโอเค อ่ะ ออกนะครับ มันต้องมีเลือกเดินไปหัวมุมเว้ยมันถึงจะเหมาะ ตอนนี้มันไม่มีเลือกเดินไปหัวมุมซึ่งเอารัตติกรแห่งมายามามันใช้ไม่ได้ <laughs> มันไปหัวมุมไม่ได้ ปกติเราจะไปหัวมุมเพื่อที่จะลงหัวมุมแล้วเนี่ย ลงหัวมุมแล้วมันจะเคลื่อนย้ายไปยัง เงาได้ อืม แต่อันเนี้ย ลงหัวมุมแล้วมันเคลื่อนย้ายไม่ได้ไงลงหัวมุมแล้วมันเป็นเกาะสร้างหรือว่ายกใช่ไหมล่ะ แผนที่นี้เลยไม่เหมาะจริงๆเลยอะ <laughs> แปลงเป็นหุ่นรายการครับผม เราจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศหรือเปล่า เย้จบแล้วรอบสี่คนสุดท้ายรอบต่อไปรอบสุดท้ายรอบชิงชนะเลิศ บัลลังก์นี้จะเป็นของใคร อ่า มาเจอกับไดอาอีกแล้ว ไดอาอีกแล้ว มี costume ด้วยนะ เลือกเลย เลือกเลย ขอเล่นคนสองได้หรือเปล่า มีการ victory นะครับ เอ๋ย คนสองได้อยู่ เอาละรอบชิงชนะเลิศ มีการเคลื่อนย้ายเริ่ม turn หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะออกไหมเนี่ย ถ้ามันออกอะโอกาสชนะเราสูง เพราะว่าเราโจมตีฝั่งตรงข้ามได้เยอะ ถ้ามันไม่ออกก็ ลองให้งอแงงอแง งอแงนะครับ เอ่อ จะ victory หรือเปล่า อัญเชิญดาบแสงจันทร์ ไม่มันลบเอฟเฟกต์พื้นที่ตัวเอง ตัวละครพูดได้ด้วยอะ ไม่ออก ไม่ออก เห็นไหม เห็นไหม ไม่ออก สิบสอง ถอยหลังดีนะโลกเขาไม่ออก เอ้ย สิบสอง ไม่ได้ สิบสอง ไม่ได้อะทุกคน มันควรจะสิบสองได้ชี โอกาสมาแล้วเท่ๆเลยเนาะ แต่ไม่รับโอกาสไว้ ทางฝั่งโดมินิจะทำอะไรอ่ะยึดครองพื้นที่เป็นที่เรียบร้อย คราวนี้โดมินิจะถอยสองถอยหลัง แต่ออกสี่ ชีวิต ชีวิต ชีวิตที่ไม่ได้เตรียมความผิดหวังมา <laughs> ทำไม ทำไมเราถอยถอยไม่ได้ ถอยไม่ได้คือทำอาหารอะไรไม่ได้เลย โอกาสตายของเรามาแล้ว โอกาสตายมาแล้วครับทุกผม โอกาสตายมาแล้วครับ ลงดาบแสงจันทร์นะครับผม จะทำอะไรกับดาบแสงจันทร์ จะปาไหม นั่นแหละครับผม ตอนนี้เราโดนดาบแสงจันทร์อัญเชิญเคลื่อนย้ายเป็นที่เรียบร้อย ตังพอไหม ไม่พอ โดนตัดการ์ดไหมล่ะ อ่า ไม่โดน ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ จะรอดอีกนาน นานแค่ไหน ตอนนี้ดาบแสงจันทร์ ดาบแสงจันทร์ ไม่ออก ดาบแสงจันทร์ไม่ออก เอ้ย ถอยต่อ ถอยต่อ โดน โดน โดมินิ โดมินิเอาไง โดมินิเอาไง โดมินิโดนดาบแสงจันทร์แล้ว ดาบแสงจันทร์เรียกโดมินิเรียบร้อยครับผมตอนนี้ จังหวะนี้โดมินิจะเอาไงครับผม โดมินิไม่ยอมแพ้ โดมินิกู้และโดมินิก็หล่มละลายในรอบแปดคนไอ้รอบชิงชนะเลิศนะครับผม ก็โดมินิก็ได้ที่สองในศึกครั้งนี้ไปนั่นเองเนาะ เออ ถึงจะไม่ชนะเลิศก็เข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับผม ก็นี่จะเป็นตารางการแข่งขันของโดมินินะครับผม โดมินิได้ที่สองนะครับผม ไม่ได้ถ้วยรางวัลครั้งนี้ไม่ต้องเสียใจนะครับผม เพราะว่า โอกาสถัดๆไปสามารถมาแข่งได้อีกใช่ไหมโดมินิอืม ยังมาแข่งได้อยู่นะครับผมก็ไว้พบกันใหม่นะครับโดมินิเนาะเอ่อต่อจากนี้นะครับผมเราก็จะเข้าสู่พิธีการมอบถ้วยรางวัลแล้วนะครับผมผู้ชนะก็คือไดอาของเรานั่นเองเนาะไดอาเนี่ยเอิมขอเชิญเอิมมารับรางวัลที่เอิมไหนอะที่ไหนดีอะมารับรางวัลที่ไหนดีอืมก็อย่าลืมมารับรางวัลด้วยแล้วกันนะครับผมไดอาเนาะก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมไม่ชนะรอบชิงชนะเลิศนั่นเองเนาะก็ไว้ลุ้นกันใหม่ในแผนที่อื่นในศึกหน้าละกันศึกหน้าฉันต้องชนะนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่รับชมจนจบนะมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับทุกคน